นายวิชวุทย์ จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า กระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุม รวมถึงมีข้อกฎหมายพึงกระทำระมัดระวังกลิ่นหรือควันที่จะเป็นเหตุรำคาญ แม้จะมีข้อเสนอจากภาคเอกชนขอกำหนดพื้นที่หรือโซนนิ่ง เพื่อสันทนาการหรือความบันเทิงเฉพาะกลุ่ม ที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับโลก อย่างกิจกรรมฟูลมูลปาร์ตี้ หาดริ้นเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ขอให้เป็นเพื่อการพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ หาดทราย และแสงสีเสียงยามค่ำคืนเท่านั้น
สำหรับ Full Moon Party เนี่ยกลุ่มเป้าหมายลูกค้านะครับเข้ามาเสพสุขนะครับในเรื่องของบรรยากาศทิวทัศน์ในเรื่องของความสนุกสนานที่มีแสงสีเสียงในเรื่องของกัญชารัฐบาลได้พูดชัดเจนนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลพูดชัดเจนว่าใช้เพื่อการบำบัดรักษาโรคเช่นโรคนอนไม่หลับโรคมะเร็งแล้วก็โรคต่างๆนะครับซึ่งเป็นยาที่จะใช้ดูแลชีวิตเพื่อมนุษย์ของเราห้ามนำไปใช้ในเรื่องของสันทนาการทุกคนต้องปฏิบัติตามที่ทางรัฐบาลได้มีนโยบายทางกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศชัดเจน
ทั้งนี้ขอให้ความสำคัญใช้กัญชาตามกฎหมายกำหนดอย่างเคร่งครัด เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ วิภาวรรณเทศประยูร สวทสุราษฎร์ธานี รายงาน